หลายคนถามเกี่ยวกับว่าจิตคือหยัง จิตนั่นเป็นชื่อของความคิด ความคิดในการปรุงแต่งแสวงหาสั่งสมสะสางจดจำแหละชื่อว่าจิต จิต มโน มโนคือการนึกภาพ วิญญาณ คือการรับรู้ความรู้สึก จิต เป็นชื่อของความคิดปรุงแต่งแสวงหา มโนนึกภาพจดจำอย่างต่างๆกับทั้งหมดนั่นแหละ จนเกิดกลายเป็นว่าวิญญาณคือตัวรับรู้ความรู้สึก เมื่อมีความรู้สึกแล้วสั่งสมลงเป็นผัสสะหรืออารมณ์เดียวกัน มันเป็นทางของมันอยู่แล้วแต่แท้ที่จริงแล้วทุกอย่างก็คือพร้อมกันทั้งเบิดนั่นแหละ บ่ได้แยกไผแยกมันแบบนั้นดอกแต่ว่าแยก กลไกของความสลับซับซ้อนซื่อๆดอก <coughs> รวมลงคือ อารมณ์ การเฝ้าสังเกตจิตนี่ บ่มีอิหยังยากดอก ถ้าเฮาบวกด้วย สัมมาสัมพุทธะประกอบไปด้วยคำสอนของพระพุทธเจ้ารู้จักแยกแยะในความนี้เป็นความผิดนี่เป็นความถูกแต่ว่าคนที่แยกแยะสัมมาสัมพุทธะ ออกได้จะต้อง ค่อยๆฟังธรรมของพระพุทธเจ้าต่างหาก แต่เก่าก่อนคนบ่ฮู้จักอันใดผิดอันใดถูกอันใดเป็นสัมมาอันใดมิจฉา แต่ว่าเฮ็ดไปตามอารมณ์คือความพอใจและบ่พอใจ มีอยู่สองอย่างเท่านั้น ต้องสัมปยุต ด้วยสัมมาสัมพุทธะคือคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงจะแยกมิจฉาออกได้ และค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆเป็นไป คำว่าค่อยๆเริ่มต้นในการเข้าหาธรรม ได้ยินได้ฟังได้สั่งสม <coughs> เฮาก็สิค่อยๆเป็นอนุพุทธะขึ้นมาเป็นผู้รู้ตาม รู้ขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อยเมื่อรู้เข้ามาแล้วก็ในความรู้นั่นน่ะก็สิเข้ามาอัดแน่นอยู่ในเจ้าของเองจึงเรียกว่าปัจเจกพุทธะ ความรู้เฉพาะตนได้บัดนี้สิเป็นกับปัจเจกพุทธะเมื่อจากปัจเจกพุทธะจะแล้วแยกแยะว่าสิ่งนี้ควรสิ่งนี้ไม่ควรอันใดที่เป็นประโยชน์มากประโยชน์น้อยประโยชน์กว้างขวางประโยชน์ตนประโยชน์ญาติและก็ประโยชน์โลกนะเข้าสู่สัมมาสัมพุทธะ และแท้จริงการดูจิตบ่มีอิหยังมาก ถ้าเข้าใจคำสอนพุทธเจ้าเด้ เริ่มต้นแรกเฮาสิกระโดด ขึ้นไปเลยอาจจะยังบ่ทันได้เข้าใจ ฉะนั้นต้องค่อยๆซึมอย่างเช่นว่าการสร้างพระพุทธรูปจังซี่ พระพุทธรูปในการสร้างหลายๆคน ก็อาจจะมีความขัดแย้งแต่ว่านั่นก็เป็นความคิดปรุงแต่งของไผของมัน เฮาก็เว้าไปตามทางของเฮาเอง การสร้างพระพุทธรูปหรือรูปเหมือนรูปพระวรกายของพุทธเจ้า บ่แม่นเฮาสร้างโดยวัตถุธรรมดา ถ้าทุกคนเห็นคุณค่าและเห็นประโยชน์ของการสร้างพุทธรูป คุณค่าหนึ่ง เกิดความสามัคคี เป็นจุดศูนย์รวมใจของแต่ละคนแต่ละคน แล้วก็เราจะแตกขยายกระจายความออกไปสู่ความสามัคคีของหมู่ชุมชน หมู่คณะ หมู่ชุมชน กว้างขวางออกไปจนถึงหมู่ทั้งเบิดของประเทศ ให้เกิดความเข้าใจว่านี่คือศูนย์รวมของจิตใจ <coughs> แต่ว่าที่เฮาสร้างขึ้นมา เฮาบ่ได้สร้างหวังพึ่งว่าเพิ่นสิเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเสกหรือดลบันดาลความสุขและความทุกข์ให้ไผได้ นี่คืออนุสรณ์สาวรีย์เจดีย์แห่งธรรมเจดีย์ เป็นคลังธรรม เป็นคลังธรรม เป็นศูนย์รวมจิตใจ เป็นศูนย์รวมแห่งความรู้ทั้งเบิด ก็คือรูปเหมือนของพระพุทธเจ้านี่เอง อย่าคิดนะว่าบ่มีประโยชน์ นี่แหละประโยชน์แรก ประโยชน์ต้นแรก มหาศาลเลย ผู้ใดเข้าไปวัดใดก็ตาม ย่อมนึกถึงพระพุทธรูป นี่คือเป็นพุทธานุสติกรรมฐานแล้ว การสร้างพระพุทธรูปมีอานิสงส์แบบใด แยกย่อยออกไปตามบันทึก จริงหรือบ่จริงก็ซ่างเรื่องของไผของมัน เพิ่นว่าอานิสงส์ 5 กัป หมายถึงว่าเกิดมาในชาติต่อไป ใน 5 กัปนี่ สิเป็นผู้มีรูปกายปกติสมบูรณ์ อาการ 32 ครบถ้วนบริบูรณ์ดี บ่พิการจุดใดจุดหนึ่งนั่นเอง และที่สำคัญในการสร้างพระพุทธรูปคือเป็นศูนย์รวมจิตใจ เอาคนทั้งหลายนี่ เริ่มต้นแรกตั้งแต่ไม่รู้ธรรม ไม่รู้ธรรม บ่รู้ความหมาย บ่รู้อิหยังจักอย่างในสัมมาสัมพุทธะ คือสัมมาทิฏฐินั่นแหละ บ่รู้อิหยังจักอย่าง บางคนก็ไปด้วยความฝืน บางคนก็ไปด้วยความว่า ขอบ้านละคน เฮือนหลังละคนเด้อ นะ นี่ เมื่อมีการเข้าไปแล้ว ประกอบการด้วยความสามัคคีซึ่งกันและกันในหมู่ชุมชน ลักษณะสิค่อยๆ การได้ยินได้ฟังจากผู้นั้นผู้นี้ในหมู่คณะนั่นเอง ความรู้ ความเข้าใจในเรื่องบุญในเรื่องบาป สัมมาทิฏฐิเริ่มเกิดขึ้น นั่นแหละจั่งว่าเริ่มต้นแรกเฮาก็เป็นอนุพุทธะไปซะก่อน ค่อยๆ ซึมเอาความรู้นี่ไป จึงบอกว่าเริ่มจากน้อยนั่นแหละ เริ่มจากน้อยไปหามาก <coughs> นี่แหละจั่งว่าสิ่งสำคัญสูงสุดอีกอันหนึ่ง บ่แม่นแค่ว่าเฮาสิสร้างพระพุทธรูปแล้ว เฮาบ่ได้มางมงายในการสิมากราบวัตถุอันนี้ คนกับวัตถุคือกันนั่นแหละ ถ้าสิพูดถึงแล้ว พุทธเจ้าอาศัยวัตถุหยัง กาย กายนคร กายวัตถุของเพิ่นเอง จั่งมีตา หู จมูก ลิ้น แล้วก็นำกายอันนี้แหละ ซึ่งสิ่งที่อยู่ภายใน ภายใน ก็ต้องอาศัยกายเนี่ยเป็นเครื่องสื่อสารแสดงถ่ายทอดออกมา จั่งว่ามันบ่แม่นของน้อยเด้การสร้าง ถ้าสิพูดถึงแล้วว่าพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้สร้างพระพุทธรูป ในธรรมบท ในพระชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้าเฮา ชื่อว่ามโหสถบัณฑิต ตอนที่เพิ่นขุดอุโมงค์เพื่อสิเข้าไปสู่เมืองวิเทหราชของพระเจ้าวิเทหราช ขุดไปแล้ว นายช่างกองชุดละ 400 400 400 เนี่ย ผู้นี้ชำนาญการวาดเขียน ผู้นี้ชำนาญการปั้น ผู้นี้ชำนาญการวาดต่างๆ ผู้นี้ชำนาญในอักขระตัวหนังสือนะ พระมโหสถ เพิ่นสั่งให้แต่ละคน อันนี้วาดรูปพุทธประวัติของพระพุทธกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่มีมาก่อนนั้นซะด้วยซ้ำไป <coughs> วาดไว้ตามฝาผนัง ความยาวในการวาดของพุทธประวัติของพระพุทธเจ้านั้น 4 กิโล นะ 4 กิโลด้วยซ้ำไป นั่นแหละ อันนี้คือว่าเฮาเว้าลัดเอา ถ้าผู้ใดเข้าไปศึกษาในหั่น เราสิรู้เห็นในความแยบคาย เราสิรู้เห็นหลายๆ อย่าง เราสิแยกแยะเป็นในการสร้างพระพุทธรูป ว่าพุทธเจ้าบ่ได้สอนให้ เพิ่นเป็นพระพุทธเจ้าแล้วสิสร้างเฮ็ดหยังซั่น ตอนเพิ่นเป็นพุทธเจ้าอยู่นี่ เพิ่นก็มีรูปกาย พระวรกายของเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ ย่างไปย่างมา มีปากเว้ากับผู้นั้นผู้นี้อยู่ ตอนสมัยเพิ่นตรัสรู้แล้ว เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าไผสร้าง แต่ว่าเฮาเดินตามทาง ตามรอยทางพุทธภูมิมาเบิ่งดู ตามรอยทางของเพิ่นมา แต่ละชาติ แต่ละชาติ สร้าง เป็นหยังสิบ่สร้าง นี่ยกตัวอย่างเด่นๆ ขึ้นมาว่า ตอนที่เพิ่นเป็นมโหสถบัณฑิตนั่น ครั้งที่เราเสวยชาติเป็นมโหสถนี่ <coughs> นั่นแหละ ถ้าผู้ใดเข้าไปศึกษาแล้วสิเห็นคุณค่ามากๆ เลย เพิ่นสิสร้างตั้งแต่ประสูติ ตรัสรู้ ปรินิพพาน และก็เกี่ยวกับการบริจาคมหาทานต่างๆ ด้วยทาน ด้วยศีล ด้วยเนกขัมมะ ขันติ วิริยะ ปัญญา ขันติ วิริยะ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา เป็นพุทธประวัติของพระพุทธกัสสปะ มีมาแต่เก่าก่อน ตามฝาผนังทั้งสองข้าง มีรูปวิมานต่างๆ ของเทวดา รูปทะเล รูปสัตว์ในหิมพานต์มั่ง อิหยังมั่ง โอ้ย เยอะแยะมากมาย นั่นแหละจั่งว่าบ่แม่นว่าเพิ่นบ่สอน แต่ว่าบางอย่างไม่ต้องสอน ทำให้ดูนะ เฮาก็น้อมเข้าไปเบิ่งดูว่าจริงหรือบ่จริง ต้องไปศึกษาเอาเอง ในชาติที่มโหสถบัณฑิตนั่นแหละ ว่าเพิ่นปั้นรูปหยัง แล้วก็แต่ละพระบาท แต่ว่าย่างก้าวของพระพุทธเจ้าเพิ่นก็ปั้นไว้ ที่ว่าเฮาเอามาเอิ้นว่าปางลีลานั่น ปางลีลานั่น ปางนั่น ปางนี่นั่นเอง สร้างตรัสรู้ เพิ่นนั่งหันหน้าไปทิศไหน นี่เป็นแบบอย่างตัวอย่าง ตอนพระพุทธองค์ พุทธกัสสปะเดินทางออกไป เพิ่นหันพระพักตร์ไปทางใดจั่งซี้ เนี่ยมันก็สร้างไว้ เพิ่นก็มีคำกำกับบรรยายเอาไว้พร้อม ว่านี่หันหน้าไปทางทิศตะวันออก เมื่อตรัสรู้แรกเริ่มแล้วเสวยวิมุตติสุขอยู่จักมื้อ หลังจากนั้นมาเพิ่นเดินทางไปแสดงธรรม เดินทางไปไสจั่งซี้ เดินทางไปทางทิศเหนือ หันหน้าไปทางทิศเหนือ นี่เขียนบรรยายกำกับไว้เยอะแยะ นี่แหละจั่งว่า ทุกคนที่เข้ามาวัด ย่อมเข้ามากราบพระประธาน พระประธานคือไผ พระพุทธานุสตินี่เอง นั่น นึกถึงวัด นึกถึงพระพุทธรูป หรือไปในสถานที่ที่เกี่ยวกับพุทธศาสนา ก็นึกถึงว่า คือจั่งเฮาไปพระธาตุพนมจั่งซี้ เฮาก็นึกถึงเป็นพุทธานุสติ ไปหลวงพ่อโสธร เฮาก็เป็นพุทธานุสติ <coughs> แล้วก็ไปพุทธชินราช พิษณุโลก เฮาก็นึกถึงพุทธานุสติเด้นั่น ผู้ใดว่ามันเป็นของน้อยนะ และเริ่มต้นแรกอะเป็นธรรมดา เฮาจะค่อยๆ ย่างก้าวเข้าสู่ผู้รู้นะ คือว่าอนุพุทธะนี่รู้ตามไปเรื่อย รู้ตามไปเรื่อย เมื่อรู้ตามเข้าไปถึงแล้ว ถึงแล้ว ปัจเจกพุทธะคือความรู้ทั้งหมดนี่ขึ้นมา เป็นเครื่องรู้ได้เฉพาะตน เมื่อรู้ได้เฉพาะตนแล้ว เอ กูสินำสิ่งเหล่านี้ออกไปให้บุคคลอื่นๆ ได้บ่ มันเลยกลายเป็นว่าปัจจัตตัง เป็นเครื่องที่รู้ได้เฉพาะตน เป็นปัจเจกชนผู้หนึ่ง นั่นแหละจั่งว่าบ่แม่นว่าของน้อย อานิสงส์การสร้างพุทธรูปเป็นศูนย์รวมจิตใจ แม้พระอริยสงฆ์อริยะเจ้าทุกมื้อนี้กราบพระพุทธรูปคือเก่า แต่บ่ได้กราบโดยหินโดยปูนโดยเหล็ก บ่ได้กราบโดยว่าทองคำ แต่กราบโดยว่านี่คือธรรมเจดีย์ เป็นคลังแห่งความรู้ นี่เป็นคลังแห่งสัมมาสัมโพธิญาณ คือความรู้ทั้งเบิดนั่นเอง สัมมาสัมพุทธะ กองแห่งความรู้อยู่ทั้งนี้ทั้งเบิด จั่งว่าบ่แม่นว่าทุกๆ วัดมีก็แล้วกันนะพระพุทธรูป แม้ที่ผู้ที่แอนตี้พระพุทธรูปก็ยังวาดรูปใส่ไว้ วาดรูปไผซั่นบ่วาดพระพุทธเจ้า รูปพระพุทธเจ้าบ่แม่นบ่ วาดรูปใส่นั่นเนาะ หรือวาดรูปเจ้าของบ่ เจ้าของติเป็นพระพุทธเจ้า เฮาเป็นแค่ผู้เดินตาม เฮาเดินตามพระตถาคตเจ้าเพิ่น ก็เลยต้องมีรูปพระตถาคต รูปแห่งความเป็นเช่นนั้นเอง รูปอันนี้ นั่นแหละจั่งว่าทุกคนกราบพระ กราบให้มันถึงพระนา อย่าไปกราบความศักดิ์สิทธิ์ ว่าเพิ่นสิเสกอันนั้นให้ ดลบันดาลอันนี้ให้ หลายๆ คนน่ะกราบว่าเพิ่นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพิ่นก็ศักดิ์สิทธิ์แต่เพิ่นนั่นแหละ เพิ่นสร้างบารมีของเพิ่นมาสำเร็จแล้วจึงเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์คือความสำเร็จของเพิ่นนั่นเอง นั่นแหละจั่งว่าแต่ละคนแต่ละคนกราบพระให้เป็นนา กราบนี่คือคลังแห่งความรู้ เฮ็ดให้สรรพสัตว์ทั้งหลายนี่ได้ความรู้ของเพิ่น มีชีวิตอยู่ได้โดยการบ่เบียดเบียนกัน มีชีวิตอยู่ได้และหาวิธีหนทางออกจากทุกข์นี่ได้ ออกจากวัฏสงสารนี่ได้ รู้ ถ้าพุทธเจ้าบ่เว้าเรื่องสวรรค์ บ่เว้านรก ไผสิเอามาเว้า พุทธเจ้าตัวเว้า สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป ถ้าพุทธเจ้าบ่ออกมาแจกแจง สิฮู้ได้จั่งใดมิจฉาทิฏฐิ นั่นแหละ ถ้าเฮามีธรรมของพุทธเจ้าแล้ว การดำเนินชีวิตน่ะ มีความผิดพลาดน้อย แล้วเฮ็ดไป แล้วก็สิเป็นหนทางให้เฮาสู่สุคตินะ ฉะนั้น บางคนที่ถามถึงคำว่าการดูจิต ก็บอกไปแล้ว แล้วก็อานิสงส์การสร้างพระพุทธรูปเป็นจั่งใด พระสงฆ์องค์เจ้าเฮาไหว้ทุกองค์ แม้แต่ผู้บ่นิยมพระพุทธรูปก็ซ่าง ก็มีคือเก่าอยู่วัดเจ้าของนั่นแหละ แม่นบ่สร้างเป็นอิฐเป็นหินเป็นปูนเป็นทราย แม่นบ่สร้างด้วยวัตถุอย่างอื่น มันก็วาดเอาอยู่แหม มันวาดภาพหยังซั่นเนาะ ถ้าบ่เอาเพิ่นมาอ้าง สิเอาไผมาอ้างว่า ก็จั่งซั่นแหล้ว ทุกวัดมีหลวงปู่หลวงตาเฮาที่สืบแสดงกันมามี เห็นบ่ พระแก้วมรกตจั่งซี้ มีค่ามากมหาศาลขนาดใด ค่าอยู่ที่ใจ คุณค่านี่อยู่ที่ใจ คุณค่านี่อยู่ที่คำสอนเด้ และวัตถุอันนั้นก็มีค่าคือกัน คือพระแก้วมรกตเฮา พวกเฮาปุถุชนธรรมดา เฮาสิได้ไปใกล้เพิ่นติ มีแต่ถ้าพระมหากษัตริย์เท่านั้นเด้ เป็นผู้ฮู้ทรงพุทธวิสัยเด้ จั่งสิเข้าไปใกล้ได้ คนทั่วไปรับบ่ได้เด้ สิบอกให้ แล้วจั่งว่าความลึกลับต่างๆ นานานั่นน่ะ บ่ลึกลับดอกที่จริงนั่นน่ะ แต่ว่าพวกเฮาเองเคยได้ไปจับไปบายอยู่บ่ว่าพระแก้วมรกตแนวนั้นแนวนี้ ต้องคนที่มีพุทธวิสัย เดินทางแบบเดียวกันกับพุทธเจ้า จั่งสิได้เข้าไปแต่งทรงองค์เครื่องให้เพิ่นได้ สิว่าผู้ใดว่าเป็นของน้อย สิปฏิเสธตั้งแต่แนวจั่งซี้ว่า ก็ปฏิเสธรูปกายของเจ้าของนำติ คำว่ารูปเหมือน รูปเหมือน นี่คือรูปเหมือนพุทธเจ้า คือเฮาคิดถึงพ่อถึงแม่เฮานั่นแหละ เพิ่นตายไปแล้ว มีแต่รูปภาพไว้ เหลียวเบิ่งยามใดน้ำตาไหลทุกครั้ง ไหลเพราะว่าหยัง นึกถึงบุญคุณที่เพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนา หาสิ่งสิมาเลี้ยงบำรุงบำเรอเฮาเองนั่นแหละ อยากให้ลูกอยู่ดีมีสุข พระพุทธเจ้าก็คือกัน เพิ่นก็อยากให้ลูกเพิ่นอยู่ดีมีสุข ออกจากทุกข์ได้คือวัฏสงสารพุ้นเด้ มันธรรมดาเด้ นั่นแหละ ถ้าเฮาเทียบคุณพ่อแม่ เพิ่นเลี้ยงเฮามาซื่อว่าสิใหญ่ได้ เสียสละเบิดทุกอย่าง บ่แม่นธรรมดา อดได้เพื่อลูก แต่ว่าลูกอดได้เพื่อพ่อแม่อยู่บ่ บ่ค่อยมีปานใด แต่ว่าก็มีอยู่ บ่แม่นว่าบ่มีเสียทีเดียว นั่นแหละ พุทธเจ้าสั่งสมบารมีมากว่าสิได้นำคำสอนอันเป็นอริยสัจ อันเป็นของจริงนี่ เฮ็ดให้คนออกจากวัฏจักรวัฏจิต ออกจากวัฏสงสารอันนี้ได้ธรรมดาบ่ พวกเฮาก็เริ่มต้นก็เป็นอนุพุทธะไปซะก่อน ค่อยๆรู้ ค่อยๆก้าวย่าง รู้ไปทีละเล็กละน้อย รู้ อนุแปลว่าน้อย ภายหลังตาม แปลว่ารู้ไปทีละเล็ก รู้ไปทีละหน่อย รู้ภายหลังเพิ่นแล้วก็ตามเพิ่นไป เมื่อเข้าถึงสู่ความรู้อันนั้นแล้ว จิตสิเป็นผู้แยกแยะเองว่าอันใดผิดอันใดถูก อันใดควรวาง อันใดไม่ควรวาง อันใดเป็นกามสุขัลลิกานุโยค อันใดเป็นอัตตกิลมถานุโยค อันใดสิวางหรือบ่วางนั่นใดก็ซ่าง นี่เป็นปัจเจละ นี่รู้แยกแยะในตนเองแล้ว เลยเอิ้นว่าปัจเจกพุทธะ เมื่อถึงที่สุดแล้วก็เฮ็ดไปตามสัมมาสัมพุทธะ ทำไปตามสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปนั่นเอง มรรคมีองค์แปด นั่นแหละ หนทางเดินสู่ความสำเร็จก็มีอยู่เท่านั้นแหละ เอา พอ
สาธุ